สวัสดีครับผม Jorn นะวันนี้เราอยู่ใน Minecraft นะกับรายการใหม่ที่มีชื่อว่าMinecraft Lab นะฮะ Jorn Minecraft Lab นะ ซึ่งวันนี้ ใช่ผมมีเกาะ Netherite Enchant Blast Protection ซึ่ง ใน Command Block มันก็จะมี Ender Crystal นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมา game mode 0ก่อนดีกว่า เฮ้ยลืมไปผมเพิ่งทดลองเมื่อกี้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว game mode ผิด สักครู่นะฮะ Instant Heal ไปไหน ขอเวลาสักครู่นะฮะ ไม่เป็นไรใช้ฮิลก็ได้นะฮะ อ๋ออันนี้ Instant Heal ผิดอีกแล้วพิมพ์ผิด ซึ่ง ผมจะเปิด ซึ่งมันก็จะมี End Crystal ออกมารัวๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมก็จะทุบ อุ้ยกระลอกร้องบึ้มนะฮะ อุ้ย นี่ แล้วเราก็จะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง ซอมบี้ เราก็จะกลับไปแบบนี้ ซึ่ง เราจะมาทดลองดู ว่าเราจะรอดได้ไหมนะฮะ อุ้ย นี่เราลดได้อย่างเหลือเชื่อนะฮะ ถ้าเราปล่อย มันก็จะโดน damage รัวๆแบบนี้นะฮะ แต่ไม่ตาย เพราะว่าผมมี Blast Protection นะฮะ ซึ่งถ้าไม่ใส่เกราะน่าจะตาย ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิป ผมก็จะมาบอกว่า ซึ่งผมก็จะโชว์ให้ดูนะฮะว่าถ้าเราไม่ใส่เกราะจะเป็นยังไง เห็นไหม ถ้าเราปล่อยก็จะโดน damage รัว ต้องกางโล่เอาไว้ อุ้ยทีนี้เราจะมาลองถอดเกราะกันบ้างนะฮะแป๊บ ถอดเกราะดูสิ นี่มันจะลดรัวๆซึ่งโล่เราก็ได้ใช้การหนักแน่ นี่เห็นไหม นี่แหละ อย่าหาทำนะฮะ พูดง่ายๆก็คืออย่าหาทำ ตรงนี้ผมสร้างไว้อีก ตายภายใน5 วินะฮะ ก็อย่าหาทำนะฮะ เดี๋ยวโทรศัพท์หรือคอมระเบิด 3 คำนะฮะ อย่าหาทำ ก็รายการใหม่สนุกไหมนะฮะ ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะฮะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็บ๊ายบาย